สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ปุ๊อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆในช่องเกษตร & rose channel นะคะ วันนี้จะพามาเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะเพื่อน มาอัปเดตผักต่างๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ที่แม่ปุ๊ได้ ถ่ายให้เพื่อนๆดูครั้งก่อนนะคะ ตอนนี้เขาโตแล้วนะคะเพื่อน แม่ปุ๊ก็ได้ทำ เชือกแขวนให้เขานะคะ นี่ค่ะ พันเขากับ เชือกฟางนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นต้นทูนนะคะ นี่ค่ะ ด่างเหมือนเดิมนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ต้นทูนของเรา นี่ก็จะเป็นต้น ขึ้นช่ายหรือซีรีส์นะคะเพื่อนนี่ค่ะขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ แม่ปูได้ ย้ายจากกระถาง เล็กๆนะคะเพื่อนๆมาลงใน กระบะกล่องโฟมแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็น ผักชีฝรั่งนะคะ ที่อยู่ใน กระถางดำเล็กๆเหมือนกันนะคะปูก็ย้ายลงมา ใส่ในไอ้กระมังนะคะเพื่อนเอาดินใส่กระมังแล้วก็แยกเขานะคะนี่ค่ะ เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ผักชีนะคะเพื่อน จากที่แม่ปุ๊เคย ได้พาเพื่อนมาดูนะคะ นี่ค่ะ กลายเป็นสภาพเป็นอย่างนี้เลยนะคะโดนฝน2 อาทิตย์ค่ะ เน่าหมดเลยนะคะ แม่ปุ๊ว่าจะ หว่านเมล็ดเขาใหม่นะคะเพื่อนรอบนี้น่าจะไม่ได้กินนะคะ เน่าหมดเลยค่ะ แม่ปุ๊เพิ่ง ย้ายเขามาอยู่ในร่มนะคะ สงสัยคงไม่รอดสงสัยคงไม่ได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะเน่าหมดเลยจากสวยๆนะคะเพื่อน เน่าหมดเลยค่ะ เสียดายมากเลยค่ะเดี๋ยวแม่ปุ๊จะ พรวนดินและตากดินแล้วก็ หว่านเข้าใหม่นะคะเพื่อน ต่อมาก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะโตนิดหน่อย นี่ค่ะ ก็จะโตนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ค่อยแตกยอดเท่าไหร่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแตกยอดออกมานิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะ ยังไงจะได้กินหรือเปล่าจะได้เก็บลูกหรือเปล่านะคะเพื่อน ต้องคอยลุ้นดูอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นต้นหัวไชเท้าของแม่นะคะเพื่อนๆยังไม่ได้เพิ่มดินให้เขาอีกนะคะ เมื่อกี้แม่เห็นกระรอกสองตัวค่ะวิ่งไล่กัน นี่ค่ะ ผลของกระรอกเล่นกันนะคะ นี่ ต้นของแม่หักหมดเลยนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๊จะมาแยกต้นอีกทีนึงนะคะ เอาต้นที่สมบูรณ์ที่สุดไว้แล้วก็ จะมาถอนเอาต้นที่ไม่ค่อยสวยออกนะคะ ให้มันห่างๆกันนะคะ อันนี้มันชิดกันเกินนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ปูก็จะเอาปุ๋ยหมักมาใส่เขาก่อนนะคะ แล้วก็ดินกลบอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแตกใบจริงแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้หักไปแล้วค่ะ เสียดายมากค่ะ โดนฝนเยอะ ไม่มีเวลาที่จะรดน้ำหมักเลยนะคะเพื่อนฝนตกเกือบทุกวันนะคะ ผักของแม่ปูก็ไม่ได้รับสารอาหารเลยค่ะ นี่ค่ะ รับแต่น้ำฝนนะคะเพื่อน เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ แครอทนะคะเพื่อน จะโตหรือเปล่าเนาะนี่ค่ะ ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะคะ เน่าค่ะ แต่ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่นะคะเพื่อนนี่ค่ะ อันนี้ก็เหลืออยู่นิดนึงนะคะ จะเหลืออยู่ตรงนี้นะคะที่เน่าเริ่มเน่านะคะเพื่อน น่าจะเหลือแต่ฝั่งนี้นะคะ ต้นก็เริ่มโตแล้วค่ะเดี๋ยวยังไม่ได้มาถอนออกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่อีกนะคะ ต้นเขาก็จะเล็กๆแล้วออกเป็นหย่อมๆนะคะเพื่อนเพราะว่าแม่ปูหว่านแบบไอ้นี่เลยนะคะหว่านแบบทีๆเลยนะคะ เนี่ย จะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ ต้นข้าวโพดของแม่ปูนะคะลำต้นก็ไม่ใหญ่ หรือว่าแม่ปูจะปลูกเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ กระบะหนึ่งมีประมาณ2 4 5 6 7 ต้นนะคะเพื่อนนี่ค่ะดู อันนี้จะเป็นต้นของเขานะคะ แล้วนี่ค่ะเพื่อนออกดอกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าฝักเขาจะเล็กหรือใหญ่นะคะ <laughs> เขาเริ่มพากันออกดอกให้แม่ปูแล้วนะคะเพื่อนดูค่ะ ต้นเขาเล็กนิดเดียวนะคะเพื่อนแล้วก็ออกดอกแล้วไม่รู้ว่าฝักเขาจะใหญ่หรือเปล่า นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าแม่ปูได้ปลูกอีกรอบหนึ่งแม่ปูจะใส่ ให้น้อยกว่านี้นะคะเพื่อน ปลูกให้เขาแบบ ไม่เยอะกว่าไม่เยอะมากกว่านี้นะคะ ไม่เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่า สงสัยคงแย่งอาหารกันกินนะคะ ต้นก็ไม่ใหญ่แล้วก็ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วก็น่าจะติดฝักนะคะเพื่อน นี่ค่ะ แต่ใบเขาก็สวยอยู่นะคะ ใบสมบูรณ์อยู่ แต่ลำต้นเล็กค่ะ อันนั้นก็จะเป็นต้นขิงนะคะ อยู่ในดงหญ้าเหมือนเดิม ยังไม่ได้เอาออกมาเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ไม่รู้อันไหนต้นขิง อันไหนต้นหญ้านะคะ ข้าวโพดเราออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น เมลอนของเรานะคะ นี่ค่ะ ตัวร้ายของเรา ทุกวันค่ะ จับแทบไม่ทัน จับแล้วก็ต้องฆ่าเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ต้นก็เท่าเดิมนะคะ ไม่ไปไหนเลย นี่ค่ะ หรือว่าจะได้รื้อแล้วก็ปลูกอันใหม่นะคะเพื่อน หรือว่าจะได้รื้อแล้วปลูกใหม่ก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูเขาก่อนค่ะ นี่ก็ไปแล้วค่ะนี่ เลื้อยไปแล้วนะคะเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าจะยังไง จะทำค้างหรือว่ายังไงก็ยังไม่รู้ว่าจะทำค้างให้เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ไปยาวอยู่ค่ะ 2 คืบนี่ละมั้งความยาวของเขา นี่อีกกระบะหนึ่งน่าจะไม่รอดนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้กระบะนี้ไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อน เดี๋ยวแม่ปูอาจจะรื้อแล้วก็เอาผักชนิดอื่น มาแทนก็ได้นะคะเพื่อน ต่อมาก็จะเป็นฟักทองค่ะแม่ปู ย้ายจากตรงนี้นะคะ เอาเขามาไว้ตรงนี้แล้วก็ทำค้างอย่างนี้ให้เขานะคะเพื่อน ทำค้างให้เขานะคะ แล้วก็แม่ปูได้ทำการเด็ดยอดของเขาไปแล้วนะคะ เขาเริ่มแตกยอดนี่ค่ะ ที่ตา ที่ตาใบเขานะคะ ที่ตรงใบเขานะคะ ซอกใบของเขา เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่แม่ปูได้ทำการเด็ดยอดเขาไปแล้วนะคะ เด็ดยอดไปทุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นฟักทองของแม่ปูนี่ก็สวยอยู่นะคะ เริ่มจะอันนี้ละ เริ่มจะแตกยอดแตกอันนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นขิง เหมือนเดิมค่ะ ต้นขิงของแม่ก็ว่าจะขยับขยายขยับ เข้าไปข้างๆอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาบังกัน กับต้นฟักทองของแม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองเป็นฟักทองเป็นขิงกระถางเล็กนะคะ แม่ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงจะได้เปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวหาภาชนะมาปลูกให้เขาก่อนค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาปลูกให้เขา จะเป็นกระสอบหรือว่าจะเป็นกล่องโฟมก็ไม่รู้นะคะ ต้องไปดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ ต้นขิงสวยๆของแม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในดงผักไอ้นี่นะคะ ผักอะไร ผักอีตู่ <laughs> อยู่ในดง แล้วนี่ก็จะเป็นต้นกระเจี๊ยบของแม่ปูนะคะ นี่ค่ะ แม่ปูเก็บไปกินสองรอบแล้วนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นฝักแรกของเขานะคะ เห็นไหมคะ ไม่เลยนี่ แม่ปูว่าจะเอาเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ สูงไปถึงโน่นเลยนะคะ ตอนเนี้ย ยอดเขาค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นคลองนะคะ คลองผักตบ คลองหญ้านะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนข้างห้องของแม่ปูนะคะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ